กลับลงมาทำการแข่งขันกันต่อสำหรับเกมระหว่าง สมาคมรักธรรมครับกับยักษ์เขียวครับเป็นยักษ์เขียวนำอยู่2-1ครับ สำหรับในครึ่งเวลาหลังก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นครับสำหรับทางด้านสมาคมรักธรรมครับตอนนี้ถอดทางด้านเต้ยออกครับส่งกล้องลงมาครับมีศูนย์หน้าเหมือนกันครับ ถือว่าเปลี่ยนตำแหน่งต่อตำแหน่งเลยครับเลือกที่จะเปลี่ยนตัวลุกออกครับ แก้เกมกันนิดนึงครับในช่วงพักครึ่งเวลา จะโอกมาสวยทางขวาบอยให้ ลึกไปหน่อยครับจากกลับมาได้จ่ายบอลแรกไม่ผ่านเอาเตะไม่โดนอีกทีนึงเข้าขวาลูกนี้กล้องไม่ยิงครับโอ้โหไปจ่ายแล้วนุ้ยยังเก็บได้ครับริมเส้นเปิดย้อนกลับมาไม่มีใครเหน่งเตะยาวขึ้นมาโอ้โหเอฟเก็บได้ครับเอาแต่หลบไปสวยครับทางขวาไม่มีครับรอเพื่อนตามอยู่เอฟจะไปเองลูกนี้ ไม่ได้ครับ โอ้โหนี่ครับคนเดียวครับเมื่อสักครู่ ขึ้นทางขวาบอย เติ้ลขอสั้นๆออกมา เปิดโอ้โหลูกนี้ก็ยังลึกเกินไปแล้วนะ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับยักษ์เขียว ในครึ่งแรกนี่พวกเขามีบทเรียนมาแล้วการออกบอลครับ ต้องแน่นอนกว่านี้ ยังดักกลับมาได้ครับ เอ็มเก่งปล่อยบอลไหลสวยมากแล้วแทงต่อไม่ผ่านจังหวะท้ายเอฟเก็บมาได้เก่ง บอลหลบแล้วจ่ายโอ้โหลูกนี้เพื่อนไม่พร้อมครับ เติ้ลให้ยัดมา จากกลับมาได้ครับเติ้ลเปิดทะลุช่องอีกทีนึงไม่ถึงครับโอ้โหแห้วตับตุ รอจังหวะรับจังหวะสองนี่เกือบหลุดออกหลังครับ ไหลสั้นๆครับ เบสจุกพุยาวขึ้นมาเอฟโอ้โหเก็บบอลสวยมากแล้วเปิดฉลับแล้วแม่จังหวะนี้เตะทิ้งได้ครับเพชร โดนลุมสองคนนุ้ยจะไปเองไม่ผ่านแล้วโดนสวนกลับมาเอฟไปเอามาทางซ้ายยิงก็ไม่ตรงกรอบซะอีกครับโอ้โหทำเกมกันสวยมากครับจังหวะนี้สำหรับ ยักษ์เขียวครับ เปลี่ยนมาขึ้นทางขวาครับสมาคมรักธรรม บอย กลับมาตั้งกันใหม่ครับเพชร ไหลมาตรงกลางสวยนุ้ยแทงต่อแล้วก็ลูกนี้พลิกเข้าซ้ายยิง โอ้นี่ครับความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆครับกล้องครับ นี่ครับตัวต่อตัวนี่ถ้าประกบไม่ติดนี่อันตรายครับโดยเฉพาะในกรอบเขตโทษนี่ให้บอลไปปล่อยให้จ่ายเข้ามาในกรอบเขตโทษได้ครับทางด้านยักษ์เขียวเสร็จเลยครับ โอ้โหนี่ครับความเร็วของทางด้าน กล้องแล้วสักครู่ครับโอ้ลงมาครึ่งหลังนี่ ได้ประตูตีเสมอแล้วครับอยู่ในสนามไม่ถึง4 นาทีดีครับ2-2แล้วสำหรับสมาคมรักธรรมกับยักษ์เขียว ต้องลงมาล้วงบอลต่ำแล้วจะไปเองลูกนี้ไม่ได้ครับ เพชรฝากสั้นๆวะบอย นุ้ย เติ้ล บอย <laughs> รอจังหวะขยับอยู่ให้ไม่ดีครับ ดักกลับมาได้ครับเน่ง โอ้โหนี่ไปรอจังหวะนานไปหน่อยครับเมื่อสักครู่ บอย กลับไปตั้งกันใหม่ข้างหลังเลยครับสมาคมวัฒนธรรม เติ้ล บอย ให้ไม่ผ่าน แล้วแหมจังหวะนี้ไปเข้าจากด้านหลังครับบอยฟาวไปแล้วครับ เป็นตั้งเตะจากแดนตัวเองขึ้นมาครับสำหรับ ยักษ์เขียวครับ เบสโอ้จะเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษหรือเปล่าครับมาดูครับวางแบบนี้ครับ 2-3 คนครับในกรอบเขตโทษเบสเปิดยัดมาแล้วก็ตกชิ้นครับผู้รักษาประตูยังออกมาปัดได้ดีครับจังหวะสุดท้าย ตูมไกลเข้ามาเอ้าบอลสุดท้ายตกมาแล้วลูกนี้แม่บังไม่มิดครับยักษ์เขียว สมาคมทำเตะทิ้งออกมาได้แล้วก็เบส บังให้ออกหลังครับแล้วจังหวะสุดท้าย ได้เป็นตะโอ้แล้วเจ็บเลยครับดูเพื่อนก่อนครับ เดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับ เอาน้ำให้เพื่อนได้ข้างสนามครับเดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับ จังหวะสุดท้ายเนี่ยไปขัดขากันนิดนึงครับ อาจจะ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาแล้วจังหวะสุดท้ายครับ ทีมยาวขึ้นมาโอ้โหแล้วมามงได้ถึงก่อนครับทางด้านเพชร ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับสำหรับยักษ์เขียว เปิดยัดมาเสาสองก็แม่ยังมงฉลับทิ้งออกไปได้ครับ ยังเป็นบอลทุ่มของยักษ์เขียวทางด้านขวาครับ โตโต้มงคืนมาอ้าวทำชิ่งกับไม่ค่อยดีแต่สวนก็เอาเก่งหลบเข้าขวาได้แล้วยิงยัดเสาแรกสกัดทิ้งออกมายังไม่พ้นอะไรครับ โตโต้เปิดยัดที่เสาแรกก็ยังสกัดทิ้งออกหลังไปเตะมุมทางด้านขวาครับสำหรับยักษ์เขียวอีกครั้งหนึ่งครับ เปลี่ยนฝั่งบ้างครับ โตโต้เปิดคอไปเสาสองแล้วก็ขึ้นลูกนี้โอ้โหมงไม่ตรงกรอบเองครับ จังหวะสุดท้ายครับเอฟ พี่เน่งมงได้จังหวะสองโตโต้เก็บมาแล้ว ทำชิ่ง 1-2ไม่ดีเนี่ยเพื่อนยังไม่พร้อมครับมงอีกทีหนึ่งเอ็ม ขยับแล้วไปต่อโดนลุมสองคนเอามาได้แล้วตอนนี้ให้ตรงกลางเก่งแล้วพลิกกลับมา ย้อนโตโต้โอ้โหเปิดมาไม่ค่อยดีครับ จังหวะสุดท้ายเราคงทำไปเก็บได้แล้วบังอยู่โดนมากบติดเลยครับ แม่จะไปแตะลอดขาเอาไม่ออกด้วยครับตอนสุดท้าย สกิดมาก็ไม่ดีเอ้าแล้วโอ้โหไปจับบอล หลุดออกหลังไปเองครับตอนนั้นสมาคมทำบอลมันจะอ่อนอยู่แล้วไปเล่นครับ จริงๆปล่อยออกไปนี่ก็ไม่มีใครแล้วตรงนั้น เป็นเตะมุมทางด้านขวาครับเปิดคอไปเสาสองคราวนี้มงทิ้งได้ครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มอีกทีครับ ตอนนี้ยักษ์เขียวครับ ทุ่มยัดเข้ามา แล้วพลิกลูกนี้เอาไปได้ครับซ้ายสุดเปิดหักกลับมาเอาแล้วโอ้โหดีดไม่ได้ครับเอฟ โอ้นี่ถ้าเกิด แต่มันสะกิดบอลเปลี่ยนทางสักนิดนึงเนี่ยโอ้โหโอกาสที่ได้ประตูมีสูงเลยครับ แก้ไขสวยแล้วฝ่าออกมาทางขวาบอย มองข้างหน้าอยู่เปิดยัดมาลูกนี้คืนแล้วก็ย้อนหลังนิดนึงนุ้ย ให้มาเอ้าแล้วไปตั้งให้ทางด้านโอ้โหสมาคมรักธรรมครับโอ้ตอนนี้หนึ่งสกัดบอลไม่ขาดครับโอ้จังหวะสุดท้ายดูครับยักษ์เขียว นี่ตอนแรกเหมือนจะสกัดได้อยู่แล้วครับ โอ้เนี่ยไปปล่อยให้เปิดบอลง่ายเหลือเกินครับ กองหลังตัวสุดท้ายนี่ไม่ค่อยจะมองตัวผู้เล่นที่แลบอยู่ด้านหลังครับสำหรับยักษ์เขียวครับ ตอนนี้เปลี่ยนอีกคนครับถอดบอยออกเอาทางด้านบอลลงมาครับ ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับยักษ์เขียว ตอนนี้พลิกกลับมาแซงแล้วครับเป็นนุ้ยจังหวะเมื่อสักครู่ครับเป็นคนดีดเข้าไปครับ ฝาสั้นๆออกมา เปิดทะลุช่องมาทางขวาสวยครับจังหวะนี้แต่งหลบเข้าในมาแล้วก็ เปิดจะโอ้โหนี่กะยิงเลยครับโดนปลายมือนิดหนึ่งครับ เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับสำหรับ สมาคมรักธรรมเปิดคอร์สมาเสาสองโหม่งตั้งตรงกลางไม่มีใครแล้วจะสวนกลับครับยักษ์เขียว เก่งครับพาหลบมาตรงกลางแล้วดีดซ้ายก้อยมาช้าเกินไปครับจังหวะสุดท้ายบอลมันเดินทางช้าครับเมื่อสักครู่ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสมาคมรักธรรม เพชรชิปขึ้นมาตรงกลางโหม่งเช็ดไม่ผ่านเบสครับโอ้ในกองหลังต้องบอกว่าส่วนใหญ่นี่ดู ตามผู้เล่นของทางสมาคมรักธรรมนี่ไม่สุดครับ จับกลับมาได้ทีสมาคมรักธรรมนุ้ย ตัดเข้าในแล้วยิงด้วยซ้ายคราวนี้ไม่ผ่านครับจังหวะสุดท้ายเอฟไปเก็บกลับมาได้แล้วก็ปั๊มบอลกัน ดูครับเอ้าให้มายังได้อยู่ไม่ออกครับอ้ำให้ต่อมาเอฟข้างหน้า ยังไม่มีเอฟ บอลสุดท้ายโดนเตะทิ้งออกข้างไปก่อนครับ โตโต้ โอ้โห คือไม่ดีครับลูกนี้ จะมีการเปลี่ยนตัวด้านสนามครับ โอ้เปลี่ยน2เลยครับสำหรับ เปลี่ยนตัวก่อนครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับแล้วเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายเพชร พอลิส ฝ่ามาขวาสุดครับนุ้ย ชิปกลับมาตั้งกันใหม่อีกทีครับเพชร เติ้ล เพชร กล้องเพชรเล่น2คนครับ กลับมาอีกทีกล้องตัดเข้าในมาได้แล้วไปต่อครับลูกนี้แล้วยิงหักข้อมาบอลมันไม่ ออกทางด้านซ้ายมือของตัวเองครับบอลมันไปตรงกลางครับก็เลยรับสบายครับ อ้ามโอ้โหใจเย็นไปหน่อยตอนนี้บอลหลุดออกข้างไปก่อนแล้วครับ กล้อง มาเองแล้วดีดลูกนี้ปัดทิ้งจังหวะซ้ายโอ้โหนี่แล้วเป็นทางด้านบอลครับ โอ้ไม่ได้หรือเปล่าตอนนี้ผู้ตัดสิน นี่ครับ ให้สัญญาณว่าจังหวะนี้เป็นการทำฟาวล์ไปก่อนครับโอ้โหไม่ได้ครับบอลสงสัยเลยครับ โอ้โห นี่ครับจังหวะนี้ไม่ได้ครับโอ้โหทางด้านสมาคมธรรมยังนำแค่3-2ครับนี่ครับผู้ตัดสินบอกว่าไม่ได้ประตูตอนนี้เป็นการเสียฟาวล์ไปก่อนครับ เปิดโอ้โหไม่ค่อยดีครับลูกนี้ยักษ์เขียว ตั้งเตะจากปากประตูครับโอ้โหเนี่ยแบ็คทั้งสองข้างเติมขึ้นสูงแล้วหลายๆจังหวะลงกันไม่ทันครับทางด้าน ยักษ์เขียวครับ สูบไก่ขึ้นมานุ้ยหม่งทิ้งออกมาได้ครับ โอ้โหต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างครับจังหวะนี้เตะทิ้งออกหลังไปเลยครับยักษ์เขียว น่าจะเดินไม่ได้เหมือนกันครับตอนนี้มาถือว่าบุก เริ่มจะหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วทางด้านสมาคมรักธรรมครับ เติ้ลรออยู่แล้วฝากทางขวามาจังหวะนี้บอลคืนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ นุ้ย ก็ ให้สั้นๆมาเติ้ล ซ้ายว่าครับคอลิสยิงลูกนี้โอ้โหโดนคานครับ ไม่ได้ครับเอาลูกเน่งๆยิงไม่ผ่านอีก ปั๊มที่บอลรถแย่งออกได้โอ้โหดูว่าตอนนี้มาเป็นชุดแล้วครับให้ทางซ้ายมากล้อง โอ้โหดูว่าไปดื้อๆเลยกล้อง แล้วให้คืนมาไม่ผ่านจังหวะสุดท้ายเตะที่เอ้าไม่เคลียร์อีกครับ ดากลับมาได้ครับโอ้นี่ขึงหน้ากรอบเขตโทษครับตัวยิงไกลลูกนี้ปัดทิ้งเข้าสโมโหเข้าทางอีกแล้วครับ โอ้ยืนถูกที่ถูกเวลาผู้สองตัววันนี้รับไม่ติดยังไงจังหวะแล้วครับโอ้ดูการปัดบอลมาแล้วกล้องนี่ไปยืนรออยู่ตรงนั้นครับดีจังหวะเดียวเข้าไปเลยครับ โอ้ยืนถูกที่ถูกเวลาครับ เราจะมีการเปลี่ยนตัวตอนนี้ทางด้านยักษ์เขียว ยิงไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบผู้ตัดสินบอกว่าบอลชันหลังนิดนึงครับ เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายของยักษ์เขียวครับตอนนี้สกอร์ตามหลังเป็น4-2ครับก่อนหน้านี้พวกเขาขอแค่ประตูเดียวเพื่อจะกลับสู่เกมแล้วตอนนี้ต้องขอ2แล้วครับ เตะมุมทางด้านซ้ายครับยักษ์เขียว เปิดคอสมาเสาสองโอ้โหไม่มีใครครับแต่อ้ำยังไปเก็บมาได้แล้วหลบเข้าในมาตอนนี้หักคืนสวยครับแล้วเก่งแปะโอ้โหเน้นตรงกรอบแล้วแปะทีก็เบาเกินไปครับมา โอ้แล้วดูว่าสวนกลับตอนนี้บอลกระดกไม่ผ่าน เอ็ม ให้กลับมาเบส แก้ไขกันสวยมากครับ ยักษ์เขียวฝ่ามาที่ว่างเราลูกนี้จับบอลแรกไม่ค่อยดีเก่ง หลบมาเองไม่ผ่านเอาแล้วจะสวนกลับดักขึ้นมาด้านทางขวาครับสมาคมธรรมเปิดคอสมาตรงกลางจับแล้วดีดโอ้โหลูกนี้แม่กายิงเหนือชั้นครับกล้องเห็นผู้รักษาตัวออกมาจะกระดกข้ามเลยครับลูกนี้ยิงแล้วหลุดออกนอกกรอบไปเองครับ ทิ้งบอลยาวอีกทีนึงก็ไม่ผ่านเอาเพชรสกัดไม่ค่อยดีครับนุ้ยโหม่งตั้งกลับมา เพชรเอาลูกตูก็ไปขุกขิกนิดนึง เปิดทิ้งกลับมาเอาไม่ผ่านแล้วตัวสุดท้ายยังเป็นคอลิสครับกล้องจะสวนกลับครับดูว่าวิ่งขึ้นมาทางซ้ายลูกนี้หลุดขึ้นมาแล้วแปะโอ้โหไม่ตรงตัวผู้รักษาประตูครับ เอาดักได้ทีนึงไม่ผ่านแล้วบอล แล้วก็ได้ฟาวล์จังหวะนี้มาจากด้านหลังครับโอ้โห โอ้เป็นฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษตัวเองครับตอนนั้นยักษ์เขียวเอาแล้วตอนนี้สมาคมธรรมมีโอกาสแล้วครับ ใครจะยิงครับเป็นทางด้านบอลหรือเปล่าครับเป็นคนเรียกฟรีคิกให้กับทีมได้แต่ว่าถอยออกมาแล้วครับตอนนี้เป็นนุ้ยอยู่ที่บอลครับ คนเดียวเดี๋ยวต้องดูว่าจะมีลูกสูตรหรือเปล่าครับจังหวะแบบนี้ กำแพง4คนครับ โอ้โหนุ้ยเลือกที่จะยิงเองแล้วลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ จะมีการเปลี่ยนตัวเลยครับด้านข้างสนามของสมาคมรักธรรมแล้วตอนนี้ถอดนุ้ยออกเลยครับ ตั้งเตะ คืนมาตรงกลางยังได้อยู่ครับยักษ์เขียวเก่งแปะออกมาทางซ้ายครับ เต็ม จังหวะนี้ก็รอบอลนานไปหน่อยครับทางด้านยักษ์เขียวครับ หลายๆจังหวะนี้พวกเขารอบอลกว่าจะถึงตัวเนี่ยโดนโฉบตัดหน้าไปหลายจังหวะแล้วครับ เตะมุมมาด้านซ้ายครับ เปิดเข้ามาตรงกลางเอาสกัดทิ้งมาได้แถวสองเก่งยิงสวนลูกนี้บอลฉลับออกข้างยังไปลูกทุ่มกันด้านขวาครับ โอ้แปะมาทางซ้ายไม่ดีครับดักได้บอลให้ย้อนหลังเพื่อนไปอีก เบสเตะฉลับออกข้างยังได้ไปลูกทุ่มครับทางด้านขวาของยักษ์เขียว โอ้เปลี่ยนการไม่ถึงครับพอลิสดักได้ เต้ยเพชร กลับมาตั้งกันใหม่ครับพอลิส โอ้ว่างเลยครับทางขวาครับกล้องลงมาล้วงบอลอาตอนนี้ยิงเองเลยครับโอ้โหปัดทิ้ง ที่เสาตูแล้วก็รับจังหวะสองสบายครับเล่นเร็วเลยทุ่มออกมาทางซ้ายตรงนี้บังอยู่ แล้วก็ แม่จะไปหลบนี่ไม่ได้ครับเลี้ยงบอลออกข้างไปเองครับโดนพัวพันอยู่จากด้านหลังครับ จบจากเกมคู่นี้เกมในคู่ถัดไปจะเป็นเกมระหว่างมิดฟิลด์จะลงสนามเจอกับมิดคิดครับยังไงมาถึงสนามแล้วเตรียมตัวได้เลยครับตอนนี้เวลาในครึ่งหลังเนี่ยเหลือไม่ถึงนาทีแล้วครับ ดักกลับมาได้ครับยาเขียว ทองเพชร บังสวยครับพอลิสกลับมาตั้งกันใหม่ เต้ย พอลิส แล้วเก่งไปแย่งกันมาได้เอาครับยักษ์เขียวแล้วสวนกลับครับเบส ให้ตรงกลางมาสวยมากครับเก่ง แต่งเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โหนี่ครับว่าเด็ดขาดครับจังหวะนี้ โอ้ดูครับ โดนดักด้านขวาอีก แล้วก็หลบเข้าเท้าซ้ายแล้วยิงสวยสดงดงามว่าชนเสาเข้าไปครับโอ้ลูกนี้บุกจริงๆครับเบียดเสาเข้าไปเลยครับเป็น3-4ทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับเอาละยังพอมีเวลาสำหรับยักษ์เขียว ขออีก1ประตูครับ เปิดยาวขึ้นมาแม่นด้วยครับบอลอ้าวแล้วจับไม่ดีเองครับโอ้จังหวะนี้ นี่ถ้าจับดีๆนี่มีโอกาสเลยครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ต้องบอลยาวหรือเปล่าครับว่าเวลาเหลือไม่มากครับ2 นาทีครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เอาแล้วโอ้โหเช็ดครับลูกนี้แล้วเช็ดตรงก่อนนี่เป็นเรื่องครับ ระยะไม่ไกลครับโอ้โหแต่ลูกนี้เช็ดแล้วไม่ตรงกรอบครับนิดเดียวแล้วนั่นน่าจะเป็นเอ็มครับเมื่อสักครู่ ตั้งเตะเล่นสั้นครับ สมาคมรักธรรม แต่หลบมาสวยครับโอ้แล้วผ่านมาง่ายเลยครับกล้องดูครับความเร็ว เนี่ยความคล่องตัวโอ้สูงจริงๆครับกล้องนี่ว่าลงมาครับทำให้เกมเร็วขึ้นครับ กล้อง เปลี่ยนไม่ดีแล้วจะสวนกลับเอาแล้วตอนนี้เบสให้ทางซ้ายครับขึ้นมา ล็อกอีกทีนึงทางขวาว่างอยู่ครับอ้ำขยับอยู่แล้วคืนมาเก่งเปิดไปซ้ายสุด จับลงมายังไงครับให้ตรงกลางเก่งจับบอลแรกไม่ดีต้องตามไปแก้ครับ ขึ้นทางขวาอ้ำ ยิงไกลโอ้โหน่าตรงไม่ตรงต่อให้อีกแล้วตอนนี้ อยู่ในช่วงทดเวลาครับโอ้โหบุกขึ้นมาเซตเมื่อสักครู่นี้น่ากลัวตอนนั้นยักษ์เขียว ให้แล้วไปต่อไม่ดีครับดักได้เอาแล้วจะสวนกลับก็ตอนนี้ยักษ์เขียว4คนครับให้ตรงกลางเก่งดีดมาแล้วไปเล่นครับโอ้โหไม่ปล่อยข้างหลังครับตอนนั้นยักษ์เขียว โอ้โหนี่ครับโอ้โหเมื่อสักครู่นี้ก็หลุดมาข้างหลังเอ็มนี่รออยู่แล้ว เปิดไม่ผ่านตอนนี้ปล่อยออกข้างครับเอาไปลูกทุ่งโอ้โหนี่ไม่ได้ครับอย่างน้อยๆโอกาสได้ยิงนี่น่าจะมีครับเมื่อสักครู่ครับปล่อยให้เพื่อนข้างหลังก็วิ่งเติมขึ้นมาเจ้าตัวเนี่ยหันหลังให้ประตูครับโอ้โหเล่นยากครับไป สื่อสารกันไม่ดีเองครับทางด้านยักษ์เขียว ชกทิ้งออกมาตอนนี้ทางขวาไม่ทันครับ ยังเป็นลูกทุ่มของสมาคมรักธรรมโอ้โหตอนนี้นำแค่ประตูเดียวนี่กดดันเลยครับ เกมคู่ถัดไปครับเกมระหว่างทางด้านมิดฟิลด์ก็จะลงสนามเจอกับมิดทิสครับยังไงมาถึงสนามแล้วเตรียมตัวได้เลยครับ เพชร ทิ้งบอลยาวขึ้นมาไม่มีใครครับดักกลับมาได้เบสเช็คอีกทีนึง เก็บกลับมาได้ครับ เพชร เอาแล้วดึงล้มไปเองครับตอนนี้ยิงด้วยซ้ายโอ้โหนี่เกือบครับมากจังหวะนี้นี่ครับไปเล่นเยอะครับโอ้สมาคมธรรม เกือบแล้วครับเมื่อสักครู่นี้ถ้ายิงเข้าไปนี่เป็นเรื่องเลยครับนำอยู่4-3เท่านั้นครับประตูเดียวครับต้องอย่าลืมครับแม่ไปเล่นกันมากๆนี่ โอ้แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามก่อนครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับทั้งสมาคมรักธรรมแล้วก็ยักษ์เขียวครับเชิญเลยครับ โอ้โหช่วงท้ายเกมนี่ยักษ์เขียวเกือบจะตีเสมอได้ครับแม่แต่ก็เอาตัวรอดไปได้ครับสำหรับสมาคมรักธรรมวันนี้ พลิกกันไปพลิกกันมาครับเกมคู่นี้ ก็เรียกว่ายักษ์เขียวโดนนำไปก่อนครับก่อนหน้านั้นก็กลับมานำ2-1แล้วก็กลับมาโดนนำอีกครั้งหนึ่งครับยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งยักษ์เขียวแล้วก็